สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่อง f e l s h i n Fish กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟนนะคะก็จะไปแสดงที่มูลนิธิบ้านตะวันฉายนะคะ น้องเฟนก็จะไปแสดงให้พี่ๆแล้วก็น้องๆได้ดูกันด้วยนะคะทุกคน ก็บรรยากาศจะเป็นอย่างไรงั้น ก็ไปดูกันเลย เย้ ก็มีคนไปฉีดยาฆ่ามะเร็งอยู่ข้างหลังแน่เลย
ทำไมครับ
น้องล้อเล่น
ทำไมครับ
โอ้แดนเซอร์เต้นเบาจังเลยแรงๆหน่อย เป็นผู้เบาขึ้นมาจีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนมา ผู้รุ่นที่ดีแล้วกันกับอายมันมีหน่อยผู้เดียวกับเด็กหน่อยป.3 ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดที่ทางกันบ่ไปทั่วผู้ว่าคอย มื้อนี้ขอลาตัวเด้อคุณครูเด้อ มาแต่ขึ้นม.2โรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบก็อยาก แต่คนสาวว่าอายเที่ยวใส่บอนว่าอายนอนตื่นสายเว้ามากก็อยากอายว่าอายใส่แฟนเพิ่นจังแม่นเพิ่นคัก คือบ่รู้โตนคอยแน่ อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหากันน้องลาอย่าหัวสาคำเพิ่น โซเยอะเหรอครับโซเยอะเซบอเหรอครับ โซใส่เหรอครับโซใส่แพมเพิร์สเหรอครับ เอาเส้นบอเอาเส้นบอมาเป็นแฟนกับอายบอเอาเส้นบอเอาเส้นบอมาเป็นแฟนกับอายบอ โอ้แดนเซอร์เต้นเบาจังเลยแรงๆหน่อย เป็นผู้เบาขึ้นมาจีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนลาย อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหา กันน้องละแกว่าตาคำเพิ่น โซเยอะหรอครับโซเยอะใจบ่หรอครับ โซใจหรอครับโซใจทั้งเพิ่นหรอครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับอายบอ มาเป็นแฟนกับอายบอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยค่ะ ก็หูว่าน้องหน้าตาสู้ไปบ่ได้จังใดจังใดก็แพ้เขา เอา one two three บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่คือเขาน้องอวดได้เขาอายเลยทิ้งใจ น้องบ่ได้มีคำเขาต้องปวดร้าวทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา ข้างหลังแรงมาเลย ออกมาข้างนอกมา ต่อไปก็ขอให้อายโชคดีกับคนที่ฝัน ให้เขาคนนั้นหาเจ้าเบิดใจ ส่วนน้องคนนี้ สิถอยออกให้ไกลไกลปล่อยให้อายไปมีแห้งน้ำเขา ดอกกะหูว่าน้องหน้าตาสุขให้บ่ได้จังใดจังใดก็แพ้เขา เอา one two three บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่คือเขาน้องบ่ได้อวดได้เขาอายเลยทิ้ง น้องบ่ได้มีตอนเขาก็ต้องปวดร้าวทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา น้องก็หูว่าน้องหน้าตาสู้ไผบ่ได้จังใดจังใดก็แพ้เขา เอา one two three บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่คือเขาน้องบ่ได้อวดได้เขาอายเลยทิ้ง น้องบ่ได้มีตำเขาต้องปวดร้าวทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่คือเขาน้องบ่ได้อวดได้เขาอายเลยทิ้ง น้องบ่ได้มีตำเขาต้อง ร้ายแรง ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา ขอบคุณค่ะ ต้องมีคนมาฉีดยาฆ่ามะเร็งอยู่ข้างหลังแน่เลย
ทำไมครับ
น้องล้อเล่น
ทำไมครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็และนั่นก็เป็นบรรยากาศที่เราไปเล่นดนตรีให้พี่ๆแล้วก็น้องๆได้ฟังกันนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย โอเคค่ะ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย